ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้านตรงกลางก่อนนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยนั่งนะคะเดี๋ยวขอรูปเดี่ยวนิดนึงค่ะขอสักประมาณ3โพส โอ
ด้านหน้าครับผมเตรียมกล้องได้นะฮะ
้ เตรียมกล้องได้นะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนะคะนับ1 2 3
ขออนุญาตนะครับผม
โอเค เดี๋ยวขอโพสต่อไปค่ะโพสที่2ค่ะ นับ1 2 3โอเคโพสสุดท้ายค่ะ นับ1นับ2นับ3อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวขอให้ช่างภาพเรากดนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนิดนึงโอเคได้ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผมและอย่างที่บอกเลยว่าเก้าอี้เรายังว่างแสดงว่าเกสของเรานะครับผมไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ใครครับผมใครมาต่อครับ
ต่อไปค่ะเป็นคุณ MemePang ค่ะ โอ้เสียงกรี๊ดกราดดังมากขอเชิญถ่ายรูปนะคะ
เช่นเดียวกันเลยครับผม3โพสต์ด้วยนะฮะด้านหน้าเตรียมกล้องให้พร้อมเตรียมกล้องให้พร้อมครับพร้อมแล้วโพสต์แรก1 2 3
โพสต์ที่2ค่ะ
1 2 3
โอเค
และโพสต์สุดท้ายนะครับผมเตรียมตัวด้านหน้าพร้อมบนเวทีพร้อมเริ่มใน1 2 3
โอเคขอบคุณค่ะเชิญนั่งได้เลยนะคะ
ท่านที่สองของเรานะฮะมาแล้วโอ้โหด้านหน้าเวทีตอนนี้แบบว่าแน่นเปรี้ยกันเลยทีเดียวยังไม่หมดครับยังเหลืออีกหนึ่งท่านด้วยนั่นเองฮะ
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณ ShintaFook ค่ะ โอ้โห ขอเชิญนั่งด้วยนะคะ โอ้โห
เอาเตรียมนะครับเตรียมกล้องเตรียมพร้อมเตรียมกล้องพร้อม
เอาอีกขออีกขออีก
เอาอีกได้อีก นี่ได้อีกได้อีกมา เอาละครับโพสแรกนะครับโพสแรกถ้าพร้อมแล้วเตรียมกล้องแล้วไปใน1 2 3เข้าสู่โพสที่2ครับผมเตรียมตัว1 2 3และโพสสุดท้ายนะครับผมด้านหน้ากล้องพร้อมนะครับบนเวทีพร้อมเริ่มใน1 1 2 3ขอบคุณด้วยคร
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวัขอเชิญนั่งนะคะ
บ
เสียงอย่าเพิ่งหมดนะเก็บเสียงกรี๊ดไว้ก่อนนะเราสัมภาษณ์กับเขาแล้วเดี๋ยวเรามี เซอร์ไพรส์ด้วย
เอ้ย
เดี๋ยวเก็บเสียงกรี๊ดไว้
นะเก็บเสียงกรี๊ดไว้เลยเพราะต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับในช่วงนี้นะครับผมกับอีกหนึ่งช่วงของ Guest Interview ของเราครับช่วงนี้กับ Rising Star อย่างที่เราได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ครับว่าทั้งสามท่านตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นที่กำลังมาแรง
ใช่กำลังโด่งดัง
เป็นที่ กำลังโด่งดังเป็นที่กำลังถูกจับจ้องครับผมและในส่วนของ stage ในงานนี้กับ AniMeta เนี่ยเรียกว่าทั้งสามท่านเนี่ยก็ได้แบบว่ามาเปิดตัวเป็น guest แล้วก็ได้พูดคุยกับทุกคนเนี่ยเป็นครั้งแรกอีกด้วยนั่นเองนะฮะ
ต้องบอกว่าเพราะงาน AniMeta เป็นครั้งแรกอันนี้ก็เป็นงานแรกแบบที่แบบเราเชิญมาจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะคะแนะนำตัวแล้วก็บอกว่าวันนี้คอสตัวละครไหนมาคะ เริ่มจากตรงไหนดีคะเริ่มจากทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
พูดก็กรี๊ดแล้วเหรอคะ แค่พูดก็กรี๊ดแล้วเหรอคะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มิมแป้งคอสเพลเยอร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ เรียกแป้งมิมก็ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้คอสตัวละครอะไรมาคะ
วันนี้คอสเพลย์ครับผม
วันนี้คอสเป็นต้านหุ่นนะคะร่างเจ้ายนต์ค่ะ ที่กำลังจะมีใน patch หน้านะคะลืมปรากฏกันนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตครับผมเชิญท่านต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม แชมป์ Key C นะครับ วันนี้คอสเป็นอานไทจิ้นจากจันทราอัสดงครับ
ด้านหน้ารอบนี้รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดแบบว่าดังจริงแสดงว่านะสามท่านนี้แบบว่ามาแรงจริงนะฮะแซงแบบว่าเสียงกรี๊ดแบบว่าเปรี้ยมากมาเดี๋ยวท่านสุดท้ายบ้างดีกว่าครับผมเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้จ้างมาหรือเปล่าฮะ
ห
ใช่ไม่ใช่
น้ามาหมดเลยครับ สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ไปเท่าไหร่คะ
สวัสดีทุกคนนะคะชื่อฟุกนะคะเกมคอร์สก็ชินตะครับผม
นะครับผมชินกับปุ๊กนะครับทั้งสามท่านนะวันนี้คอสเป็นอะไรครับผม
วันนี้คอร์สเป็นชายจาก Genshin Impact ครับผมเวอร์ชัน cartoon ครับ
นะฮะได้รู้จักนะครับผมชื่อทั้งสามท่านนะครับวันนี้จากปากของทั้งสามท่านเองแล้วหลายๆคนก็ติดตามแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันแบบว่าใกล้ชิดกันเลยวันนี้เนี่ยก็มีคำถามน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับผมสำหรับในส่วนกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นงาน Exclusive เนาะทั้ง3ท่านเนี่ยได้รับการคัดเลือกมา เรามีผลเล็กๆแบบว่าเรามีการคัดเลือกมาว่าเอ๊ะตอนนี้คอสเพลเยอร์ท่านไหนที่กำลังเป็น Rising Star แล้วทั้ง3ท่านก็ได้รับคัดเลือกมาอยากจะถามว่าความรู้สึกค่ะที่ได้รับคัดเลือกให้ขึ้นมาบนเวทีในวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญจากทางด้านนี้กันก่อนเลยแล้วกันคุณปุ๊กก่อนเลยก็ได้
ได้ เชิญจากคุณชิตาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็ตื่นเต้ มากเลยครับครั้งแรกที่ได้รู้ว่าได้มาเป็น Rising Star ของงานนี้ก็คือตื่นเต้นมากไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับโอกาสนี้จะได้มาเป็น guest cosplay คือเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่ครั้งแรกที่เลยครับผมกับการเป็น guest ซึ่งดีใจมากเลยมากๆเลยครับแล้วขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้โอกาสดีๆครับ
เอากรี๊ดจ้า
ขอเสียงหน่อยค่ะเขาขอบคุณมาขนาดนี้แล้ว
เรียกว่านะฮะแบบว่าวันนี้ได้เป็นเกียรติครั้งแรกเนาะด้านหน้านี่ก็แบบสนับสนุนเต็มที่นะครับผมและต่อไปครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้เนี่ยเราแบบว่าเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือก
อ่า
เป็นผู้ที่ถูกเลือกนะ
ใช่
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับคัดเลือกมาและอีกอย่างคือเป็นการมากรุงเทพครั้งแรกของผมด้วย
อ๋อ
ครับมาจากเชียงใหม่
โอ้โหนี่ก็คือขึ้นเครื่องบินมาเลยบินมาถึงนี่มาตรงนี้เลย
ครับ
นี่ว่านะครับบอกเลยนะครับว่ามาไกลจากเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจนะฮะดังนั้นด้านหน้าจ๋าเสียงล่ะหายไปไหนล่ะเอาเสียงต่อสิจ๊ะ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้อีกท่านหนึ่งเลยครับผมเชิญครับ
คุณทำเนียมค่ะ
ก็จริงๆก็ตกใจ
เอา
ตกใจนี่ก็ตกใจที่ได้รับคัดเลือกเหรอคะ
ใช่ค่ะคิดว่าก็มันมีหลายๆคนมากที่แบบว่ามีผลงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหน้าขึ้นมาเป็นแบบ
ค่ะ
Rising Star เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจค่ะที่ตัวเองได้ขึ้นเป็น Rising Star ในงาน AniMeta ครั้งแรกค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นขอเสียงแฟนๆมีแป้งหน่อยค่ะ
เรียกว่าไม่มีเสียงกรี๊ดใครแผ่วกับใครเลยจริงๆนะฮะแต่ชอบคำตอบนะครับผมคุณแป้งที่สุดแล้วนะฮะคนอื่นเขาตื่นเต้นดีใจคนสุดท้ายตกใจ นะฮะในส่วนของคำถามอ่ะคราวนี้เป็นคำถามแบบว่าความอยากรู้ส่วนตัวเลยแล้วกันนะฮะทำไมนะฮะในส่วนของชื่อของเนมคอสคุณแป้งแล้วกันทำไมต้องมีแป้ง
เอามันเอาสงสัยเหมือนกันนะทุกคนสงสัยไหมทำไมต้องมีแป้ง
ทำไม หรือบางคนรู้แล้ว
สงสัยทุกคนบอกสงสัย
บางคนยังไม่รู้อ่ะลองเล่านิดนึงหน่อยดีกว่าฮะ
ก็ชื่อเนมคอนะคะคือชื่อเล่นใช่ไหมคะก็ชื่อแป้งเนาะที่ตั้งชื่อว่ามีแป้งเพราะว่าตั้งแต่แบบเราเรียนมาอย่างเงี้ยคือเราเวลาถ่ายรูปอะคือไม่ได้ถ่ายรูปแบบคนอื่นเขาก็คือชอบถ่ายแบบหน้าตลกตลกให้เพื่อนเขารู้สึกว่าเราแบบเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกับช่วงหนึ่งอะเราทำแบบเหมือนมีมอะลงไปในแบบเฟซบุ๊กเราแล้วคือเหมือนกับพวกที่แบบเป็นเพื่อนๆพี่ๆเราเนี่ยค่ะชอบแล้วบอกว่าเนี่ยเราเป็นดูตลกดีเนาะแบบเรียกชื่ออย่างเงี้ยก็เลยเรียกบอกว่าเอ้ยน้องมีแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็นชื่อนี้มาเราก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นแบบ
ค่ะ
name cos ของเราเลยใช่
ขอสักมีมหนึ่งได้ไหมคะ ขอสักมีม exclusive เลยได้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ exclusive แล้วก็คือขออนุญาต present เลยนะคะ
ครับผม
เอ้ยมีของอยู่
เฮ้ย
มีของลับมีของลับของไม่ใช่
สิ่งนี้นะคะเป็นเรียกว่าทำให้เรามีวันนี้เลยค่ะก็คือ เห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนรู้จักสิ่งนี้ไหมคะทุกคนต้องมีนะคะที่บ้านต้องมีนะคะใครคอสเพลย์ต้องมีสิ่งนี้ค่ะ
สิ่งนี้คืออะไรคะ
นั่นก็คือวิกแคปเน็กของผมนะคะอันนี้เป็นแบบถุงน่องเลยนะคะ ใช่อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่าอยากเป็นแบบมีแป้งอะไรเงี้ยเลยค่ะนี่เลยสิ่งนี้นะคะนี่ค่ะของจริงก็มีนะคะนี่อยู่ข้างหลังนี่
เอานะฮะไม่ได้มาแค่ซองนะฮะเอาของจริงยัดเข้ามาด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบเป็นตัวที่แบบว่าเราเรียกว่า best seller ของเราก็เลยแบบ
วันนี้มาออกบูธด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาออกบูธด้วยค่ะก็ไปสามารถไปอุดหนุนได้นะคะที่บูธนู่นเลยค่ะ
ชื่อบูธ
บูธนะคะหมายเลข H 21ถึง24นะคะชื่อบูธไม่มีเงินเราจึงมาค่ะ
ชอบจังเลยนะฮะเป็นเหตุผลเดียวกันนะฮะไม่มีเงินเราจึงมานะ
มีทั้งชื่อบูธมีทั้งของขายในบูธ
ใช่
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมเดี๋ยวส่งต่อท่านต่อไปดีกว่านะครับผมสำหรับหนุ่มของเรานะฮะเรียกว่ามาไกลจากเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยอ่ะเมื่อกี้ถามเหมือนกันในส่วนของชื่อจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะมา inspiration แหละในส่วนของการตั้งชื่อ name cos เพราะว่าหลายคนเลยที่คอสเพลย์แต่ไม่รู้จะตั้ง name cos หรอกชื่อ name cos มาจากอะไรอ่ะอย่างคุณแป้งนี่ก็มาจากแบบว่าตัวเองเป็นคนแบบว่าชอบสร้างมีมอ่ะในส่วนของนะครับผม
คุณ PC
เนี่ยทำไมถึงได้ชื่อ name cos นี้มาชื่อ name cos นี้เป็นที่มาที่ไปยังไงฮะ
ชื่อ Key C นะครับ มันเป็นช่วงที่ผมเริ่มคอสเพลย์แล้วก็ เริ่ม เรียนดนตรีไปด้วย
อ๋อ
เรียนแบบคีย์ โดนะครับคีย์ซีแต่ซีตัวนี้ไม่ใช่ตัวโดนะครับเป็นชื่อย่อจากชื่อผมเองก็คือแชมป์เป็นคีย์ที่แชมป์สร้างให้
โอ้
ความหมายแบบว่าลึกล้ำ
ลึกซึ้งลึกล้ำนะฮะเดี๋ยวทับ <laughs> ดูรู้สึกทัดใจ
แต่ไปที่อกเราบอกว่าทำไมช่างแตกต่าง
ทำไมไม่เหมือนกันเลยอย่างนี้นะฮะอ๋อนะครับผมเป็นแบบว่าเรียนดนตรีด้วย แล้วก็ Key C เนี่ยจริงๆก็เป็นในส่วนของคีย์ฟังเกอร์มั้งในส่วนของกีตาร์ด้วยอ่ะแล้วก็บังเอิญเหมือนกับชื่อเล่นด้วย
ใช่
ดูลึกล้ำเนาะถ้าสมมติจะตั้งชื่อ name cos ทันทีจริงๆผมเองก็ยังไม่มี name cos เหมือนกันเดี๋ยวก็จะว่ากันตอนแข่งนะก็ว่ากันไปอีกทีนึงเดี๋ยวขอคิดสักประมาณสัก30 ปีนะเดี๋ยวเจอกันค่อยเจอกันอีกทีนึงนะ
เจอกันอีกทีมาด้วยความไม่ขาว
อะไรอย่างนี้นะบอกว่าหนวดขาวนะครับบอกว่าขาวทั้งหัวกันแล้วอ่ะทางด้านนี้บ้างดีกว่าครับผมสำหรับท่านนี้ครับผม name cos นะครับผมกับ ShintaFook ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ครับผม
ก็พี่ๆแต่ละคนมีแบบ name cos ที่แบบมีที่มาที่ดี คือไม่รู้จะตอบยังไงเลย เพราะว่าชื่อที่ได้มาคือเป็นชื่อที่ชอบเฉยๆค่ะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าชอบเฉยๆแล้วก็เอาชื่อไปให้ไอดอลที่เราชอบเขียนคันจิให้ก็เลยใช้ยาวมาตลอดจนถึงตอนนี้เลยค่ะ
นะ อันนี้อาศัยความชอบล้วนๆนะไม่ผิดครับผมเพราะว่าในคอร์สนี้มันก็เป็นการบอกแบบว่าเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผม
ค่ะใช่
ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะเป็นแนวทางเผื่อใครจะเอาไปตั้งแบบว่า name cos ด้วยนั่นเองนะ
ใช่ค่ะก็ เดี๋ยวเฟซมีแนวทางยังคะ
แนวทางเหรอฮะ
เฟซได้แนวทางมาประมาณ
ตอนนี้ไม่มีช่องทางอะไรเลยฮะ
3-4 wave แล้ว
นะไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีแต่ช่องทางการเลี้ยงปลาดุกอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้
เฟซ
<laughs> ชีวิตผมเนี่ยตอนนี้
มีช่องทางไหมช่องทางกลายเป็นช่องทางอย่างอื่นแทน
อะไรอย่างนี้นะฮะอ้าวนะครับผมเรียกว่าทั้งสามท่านนี้นะครับเป็นแบบว่า Rising Star ที่กำลังมาแรงที่กำลังเป็นที่ติดตามครับผมอยากทราบเหมือนกันเลยอ่ะถ้าให้ต้องยก character โปรดที่สุด ต้องมีแหละต้องมีแหละสำหรับ cosplayer เนี่ยต้องมีหนึ่ง character ที่แบบว่าเป็น the best ของเราถ้าเลือกได้หนึ่ง character นะครับผมจะเลือก character ไหนการ์ตูนอะไรเชิญเลยครับ
ถ้าสำหรับฟุกนะคะผมฟุกชอบ DY Ackerman จาก Attack on Titan ที่สุด
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็คือปกติเราตอนเราติดตามอนิเมะแรกๆเราติดตามมาจากรีบอร์นใช่ไหมคะแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ตัวละครที่ชอบคือฮิบาริเคียวยะแล้วพอเราได้มาดู
อ่า
Attack on Titan มันมีตัวละครที่นิสัยคล้ายๆกันแล้วก็แบบหล่อเหมือนกันเราก็เลยชอบก็คือรีวายแอคเคอร์แมนนี่แหละค่ะ
อ่า อ๋อชอบทรงนิ่งๆตรงนี้
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเราก็เลยชื่นชอบเขาเป็นพิเศษเลยค่ะ
นี่นะครับผมหนึ่งใน character นะครับที่เป็น the best นะครับผมของนะครับผมคุณ ShintaFook นะอ่ะด้านนี้บ้างดีกว่าครับผมคุณ Key C หนึ่งใน character ถ้าต้องเลือกแบบว่านี่แหละ the best คือชอบที่สุดแล้วจะเป็น character ตัวละครตัวไหนครับ
เป็นคุโดชินิจิครับ
เอ้ย
โนชินิจิ
คลาสสิกคลาสสิกนะฮะ
เป็นตัวละครที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วฮะคือแบบเบียวมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนเด็กอะครับไอ้คุณครูอะครับจะชอบถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ค่ะ เราตอบว่า
เพื่อนๆก็ตอบเป็นหมอเป็นครู
ค่ะ
ของผมนี่คือนักสืบครับ
ว้าวที่ชอบที่สุดคืออะไรคะนาฬิกายิง
เออ
นาฬิกายิงยาสลบนะฮะ
นาฬิกายิงยาสลบหรือเปล่าคะไหม
เราคานใครก็ยิงซะเลยปักหนึ่งหลับเลยที่นี่นะฮะ
ชอบอะไรในคุโรชินิจิคะอยากเป็นทำไมอยากเป็นนักสืบ
ชอบความฉลาดของเขาครับ เพราะปกติครับชอบคนที่คนแบบ คนฉลาดคนที่คิดเก่ง แต่เราไม่ได้ฉลาดเขา
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่แต่ของเราถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็กนะฮะ
แต่สมองยังเป็นเด็ก
เป็นหนึ่งใน character ที่หลายคนก็ชอบเนาะนะคุโรชินิจินะหรืออ่านล่าเป็นเด็กก็เป็นโคนันนั่นเองนะฮะทางผมเองก็ชอบเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ผ่านมา10 ปีแล้วนะคะ
ใช่
ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะเราโตกันขึ้นมาแล้วนะคะ
เคยเป็นไหมฮะดูโคนันแล้วต้องเอาผ้าห่มมาคลุมโปงเพราะกลัว ผมเป็นตอนเด็กๆนะฮะจริงๆอันนี้เคยเป็นนะตอนเด็กๆนะอ่ะอีกหนึ่งท่านของเรามากดีกว่าครับผมคุณแป้งครับ character หนึ่ง character ที่แบบว่า the best ที่สุดของเราฮะ
ถ้าเกิดว่า The Best คิดว่าของตัวเองจะเป็นแบบซาคุมะเรค่ะจาก Ensemble Star ค่ะ
มีเสียงกรี๊ดกราดด้วย
ทำไมล่ะ
คือมันเป็น character ที่แบบว่าตัวละครค่อนข้างเบียวค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ว่ามีความแบบว่า เขาเรียกว่าไงดีเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่ดูเบียวนิดนึงเนาะแต่ว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ดูแลคนอะไรเงี้ย take care คนค่ะเราก็อยากจะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันใช่
เราอยากเบียวแบบเขาบ้าง
อยาก take care
เราอยาก
เราอยากเบียวแบบเขาบ้าง
ดูแล
เป็นแวมไพร์เหมือนเขาค่ะ
ต้องถามก่อนว่าขึ้นมาบนนี้ใครไม่เบียวบ้าง
เขินจังเลยที่ชมปะเนี่ย
ข้างล่างอ่ะก็ไม่ต่างจากเราหรอก
พอๆกันเลยนะนะทุกคนเนี่ยก็มี character นะอย่าเกรง ข้างล่างมีป้ายไฟด้วยอ่ะข้างล่างมีป้ายไฟด้วย
ไหนมีไฟด้วยเหรอ
ไหนเอาใหม่สิเอาใหม่สิโชว์ใหม่หน่อยนิดนึงเฮ้ยขออีกนิดนึงพี่ว่าทำได้อย่าเกรง
อยากเกรง
เฮ้ยบอกใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
จิ้มมาเลยฮะ
จิ้มจิ้มซ้ายขวากลาง
ทำไมล่ะฮะอยากรู้เลยทำไมด้านล่างเขาถึงบอกว่านะพี่ฟุกอย่าเกรงฮะทำไมล่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ขึ้นมาบนเวทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกคนต้องมีครั้งแรก
มีคำ บอกเลยทุกคนมีครั้งแรกเสมอนะฮะนะมีข้อความอะไรอยากบอกนะฮะส่งข้อความมาได้นะครับที่ SMS 1231212 1
มีอีกข้อความหนึ่งค่ะโทษนะคะพอดีตาไม่ค่อยดีเพียสมองเห็นไหมคะ
เป็นกำลังใจอ่านสามคำสุดท้ายทันฮะ เอาใหม่
ถูกไหมคะถูกไหมคะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ทั้งสามท่านเลยใช่ไหมคะ
เอาใช่ไหมใช่ไหม เอ้ยนะฮะมีป้ายไฟสู้ไหมฮะมีป้ายไฟสู้ไหมด้านหน้านะฮะเรียกว่านะฮะทั้งสามท่านวันนี้เนี่ยนะได้ขึ้นมาเป็น Rising Star แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับในช่วงท้ายนี้ขอฝากในส่วนของช่องทางติดต่อกันนะครับผมว่าสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ก็ฟุกนะคะมี TikTok นะคะ @สาวนี14นะคะผมแล้วก็มี IG เป็นสาวนี_fook ค่ะผมแล้วก็มีเพจนะคะผมเพจ Facebook เป็นชินตะเนี่ย
นะครับติดตามกันได้เลยครับคุณ Key C เชิญเลยครับ
ครับสำหรับช่องทางติดตามของผมนะครับเป็นชื่อ Key C นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลยชื่อเดียวกัน Key C นะฮะโอ้โหหายาก
เขียนติดกันเลยใช่ไหมคะหรือว่า
P แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ C
โอเค ทีเว้นวรรคซีค่ะ
สุดท้ายเลยครับคุณMemePangเชิญเลยครับ
ค่ะก็ช่องทาง Facebook ค่ะก็จะมีเป็นMemePang Cosplayer ค่ะส่วน IG Twitter TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อMemePang Cos ค่ะ MEMEPANG แล้วก็ COS ค่ะค่ะ
มีแป้งกับมีแป้งขอโอเคได้ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ฝากติดตามต่อแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปนิดนึง
นะฮะจริงๆแล้วเรามีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ที่เราพูดกันไว้เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปสักรูปสองรูปแล้วเดี๋ยวเราจะขอเซอร์ไพรส์จากคุณ ShintaFook ด้วย เดี๋ยวขอขอบคุณท่านนะคะด้านหน้าขอถ่ายรูปร่วมกันสัก
เดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านเลยนะครับผมด้านหน้าเวทีเลยนะฮะ
สองสามรูปค่ะ
เอาละครับผมด้านหน้าเวทีเช่นเดียวกันเลยนะครับผมมีกล้องถือกล้องนะครับผมมีโทรศัพท์ถือโทรศัพท์นะครับผมมี iPad ถือ iPad นะครับ pose แรกนะครับผม
ขอด้านหน้านิดนึงค่ะขอด้านหน้าเวทีนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวขอยืนขึ้นมาด้านหน้าเลยนะฮะ ชิดขอบเลยนะฮะด้านหน้าพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ pose แรกนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
หล่อมากค่ะเดี๋ยวคุณบอกให้อยากฝากอะไรอีกไหมคะ
อยาก
รักนะคะโอเค
แอบได้ยินแว่วๆเหมือนเดิมว่าอยากเก่งนะอยากเก่ง <laughs> นะ pose ที่2ไปแล้วนะครับสมมติยก pose ที่2เดี๋ยวเป็น final pose นะฮะ final pose พร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะ final pose ค่ะ
1 2 3
โอเคค่ะเดี๋ยวขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณ Key C กับคุณ MemePang พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ครับผมเรามีในส่วนของ Special Show นะครับผมจาก Rising Star ของเรา เหมือนด้านล่างเขารู้โชว์ก่อนเราซะอีก
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็น special แต่รู้กันแล้วเหรอ
เอา
ไม่รู้
ยังไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะไปรอดูดังนั้นพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังบอกเลยถ้าเสียงไม่ดังไม่เล่น พร้อมจะไปชม Special Show จาก ShintaFook หรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยไป ไม่รอช้าเลยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับไปพบกับ Special Show จาก ShintaFook
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้ShintaFook อีกครั้งหนึ่งค่ะ โชว์พิเศษมากๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์แบบเดี๋ยว
เอ้ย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 
มีพวงมา
เขามีแบบว่า
ได้ค่ะมี prop ด้วย เอาเชิญเชิญเชิญค่ะ
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
มีมาอีกไหมคะ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีใคร
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีใครจะบิดพวงมาลัยต่อไหมฮะ โอ้โหอ่ะขอเสียงดังๆกันอีกสักหนึ่งครั้งครับผมให้กับคุณ ShintaFook ครับ โอ้โหเรียกว่านะครับเป็น Rising Star ที่กำลังมาแรงจริงๆครับผมดังนั้นเนี่ย